สวัสดีพี่น้อง สวัสดีชาวว่าวทุกคน บินแล้ววันนี้จังหวัดกระบี่บินแล้วน้องๆ มาเจอกับอีกหนึ่งสูตรซึ่งเป็นว่าวลาใบแข่ง ตัวนี้เลยน้องๆ ซึ่งตัวนี้ ได้มาอย่างไร เป็นแบบไหน เป็นสูตรแข่งน้องๆ แต่ว่าพิเศษหน่อยหนึ่งคือ เดี๋ยวมาขอแป๊บหนึ่งนะ นู่นนู่นนู่น พ่อมาพ่อมา สูตรไม้ไผ่ทะเลอ่าน้องๆสงสัยอีกว่าไม้ไผ่ทะเลเป็นอย่างไร นี่เลยแบบนี้เลย แต่ตัวนี้มาทำมาเพื่อลมอ่อนโดยเฉพาะแต่วันนี้ลมใช้ได้ ไม่รู้ว่ามันจะต้านแรงลมได้ไหมนะทุกคน ถ้าเกิดต้านแรงลมได้อยู่ได้น้องๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังหมัดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปผม ไปผมบังหมัดไปชม กับบังหมัดเลย แต่ตอนนี้สายติด สาเหตุที่มันติดเพราะว่ามันแพงนะ อ๋อเขาไม่ยอมมาฝั่งนั้นงั้นเราก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้เอาสิ โอเค สำหรับตัวนี้เรามาไปดูกันพร้อมกันเลยเนาะน้องๆฝนก็กำลังจะตกแล้วนู้นฝั่งนู้นเห็นกันไหม เราจะทันกับฝนไหม มาดูกันเลยน้องๆ ลูกของพ่อของหมาแต่ว่าไปแล้วดูโอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้วเอียงเอียง เอียงเอียง เอียงมาก น้องๆไปดูกันเลยน้องๆเออ กับลาใบไม้ไผ่ทะเลไป นู่นน้องๆ ไปนู่นแล้วโอ้โห สูตรไม้ไผ่ทะเลก็ ขึ้นดีเหมือนกันนะ โอ้โห ป้าดึงดึงเลยไงดึงข้างกัน ดึงไงให้ยังไว้ข้างกัน ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่นู่นแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินกลับไปที่สายก่อนตอนนี้ลมเบานะ แต่วันนี้ลมก็ค่อนข้างจะแรง แต่ก็ ไม่รู้ได้ไหมร่วงแล้ว ร่วงแล้วร่วงแล้ว สวย หนูที่มานมาแล้วนกกา ร่วงไหมร่วงไหม เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ม้วนหางสิลูก ม้วนหางสิลูก ยังว่าจะขึ้นให้ใหม่ ตอนที่ร่วงบังหมัดไม่ได้ดูที่สายนะ ว่า แค่ไหน ถึงจะร่วง แก้ว สูตรไม้ไผ่ทะเล ก็ขึ้นดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาใหม่น้อง ลงมาจะขึ้นมือเดียวเลยนะ ลองดูนะ ไป โอ้ มือเดียวก็ขึ้น ไปที่สายก่อนไปที่สายก่อน ไปที่สายก่อนมา มาดูกันน้องๆว่าจะสุดไหม แต่ว่ามันแหกนะ ตอนที่ว่ายังไม่ทันได้ขึ้น เพราะว่าลมมันตีชน ชนมือตัวเองนะ ก็เลยแหกไปหน่อยก็เลยปุ นี่น้องๆ โอ้โห นี่น้องมาจะผูกไว้ แบบนี้ แต่ไม่สุดน้องๆ คือกระดูกเขาอ่อน เดี๋ยวมาดูกัน ม้วนหนึ่งรอบมาดูกันว่าสุดไหม เอา ตีขึ้นมาแล้ว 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 โอ้โหของพ่อมาด โอ้โหของพ่อมาด อ้าวหยุด ของพ่อมาดนี้ของของของพ่อมาดยิกยิกยิกขึ้นมาแล้ว ยิกขึ้นมาแล้วแซงพ้น โอ้ ม้วนเหมือนกันนะม้วนเหมือนกัน แจว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหของพ่อมาด บิดแข็งนะบิดแข็งโอ้ แซงของมาไปแล้วโอ้ แซงของมาไปแล้ว ของมาตีไม่ขึ้น กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนตีไม่ขึ้นน้องๆ โอ้พุ่งแล้ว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 อ้าวนู่เอียงไปนู่นเลยใส่นู่ โอ้ย ของพ่อมาร่วง เอียงไปนู้น ของหวานยังอยู่ของหวานยังอยู่ ตัวนี้ต้องการลมเบา แม่แจ๋ว อยู่ได้อยู่ได้ยังอยู่ได้ของพ่อร่วงแล้ว อยู่ได้กับสูตรไม้ไผ่ทะเลน้องๆอันแหละ โอ้ยม้วนหนึ่งรอบม้วนหนึ่งรอบม้วนหนึ่งรอบขึ้นกลับมาไหม หรือว่าลมจะเปลี่ยนทิศแล้วเห็นตีไปนู่น โอ้โหตีไม่ขึ้นตีไม่ขึ้น ตีไม่ขึ้น ลมจะเปลี่ยนทิศลมจะเปลี่ยนทิศ หวดหนึ่งรอบ หวดหนึ่งรอบ ขึ้นมาลูก ขึ้นมาลูก แจว แจว เอา หยุดอีก โอ้ โหโว้โว้ ม้วนไปหนึ่ง ขึ้นโตขึ้นโต หวดขึ้นมาแล้วหวดขึ้นมาแล้ว เอาละทีนี้เอาละเอาละ เอาละละ บุบแล้ว นี่น้องๆนี่สายนะ บุบแล้วฮะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ออกเอียงไปนู่นอีก เมื่อกี้เอียงมานี่แล้วนี่เอียงไปนู่นอีกลมลมเปลี่ยนแล้ว ฝนก็กำลังมา อ่าฮะ เดี๋ยวหมัดจะลองตัวปีกแข็งนะ ดูซิว่าตัวปีกแข็งจะสุดไหม ตัวนี้ลมอ่อนลมเบาเหมาะ ลมเบาลมเบานะจ๊ะน้องๆ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีว่าวหรืออยากจะเล่นว่าวที่อยู่ใกล้บ้านบังหมัดนะจ๊ะ บอกไว้เลย อี พี นี้ ใครที่ยังไม่มีว่าวมาเอาที่บ้านหมัดยังหมัดจะจัดการให้ คนที่อยู่ใกล้ๆนะจ๊ะแต่อย่าให้บังหมัดส่งนะจ๊ะน้องๆหมัดไม่ส่งนะ ทางหมัดส่งหมัดส่งตัวหลายบาทแล้วเลย ฉะนั้นใครอยู่ใกล้หรือว่าใครจะนั่งรถทัวร์มาว่าว ที่บังหมัดมา หมัดจัดให้ เพื่อให้น้องๆจะได้เล่นว่าวกันทุกคน โอ้ รอบนี้ขึ้นแล้วน้องๆนี่ให้ดูสายนี่ โอ้โห ตีขึ้นมาแล้ว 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 จะตรงแล้ว ตรงไหม ไม่ตรงน้องๆเกือบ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 ตรงเกือบตรง ไม่ไม่ ฝากไว้นะน้องๆใครที่อยู่ใกล้บ้านมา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 เดี๋ยวมาจะแจกคนละตัวนะไม่ใช่คนละหลายตัวนะ เพื่อให้น้องๆได้เล่นว่าว อนุรักษ์ศิลปะ ของประเพณีไทยปักใต้บ้านเราน้องๆเอ๋ย สุดจัดน้องๆตัวนี้ สุดจัดมานู่นลมเปลี่ยนเลยนู่น ลมเปลี่ยนเอียงไปนู่นเลยล่ะ เมื่อกี้เอียงมานี่แล้ว โอเคเราก็จะปล่อยให้มันร่วง ก็ได้รู้แล้วว่า มันขึ้น ตัวนี้ลมเบา เบาวิว ลงแบบนิ่มๆ โอเค เดี๋ยวมาจะพาไปดู ว่า ไม้ไผ่ทะเล มันมีความยืดหยุ่น แค่ไหนนี่หรือยังกัน ให้ท่านตกก้อนถ้าตกก็ไปท่านนู้น ตัดเลยปัดเลย นี่นะ อือแหกพอดีนะน้อง อืมปลายปีก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากให้น้องๆชมไปแค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทางหมัดด้วยน้องๆหมัดไปก่อนสวัสดี